นารีพิฆาต บทที่สาม ณ โรงพยาบาล ผู้กองสามารถและจ่าสุพจน์นั่งหน้าเครียด รอผลการรักษาที่หน้าห้องฉุกเฉินกับทหารนายอื่นนั้นไม่เท่าไหร่ สามารถย้ายไปพักฟื้นที่ห้องพักผู้ป่วยได้แล้ว แต่กับหมวดสาครนั้นยังลูกผีลูกคนอยู่ บาดแผลของเขาฉกรรจ์เกินไปแม้แต่แพทย์มือดีที่สุดยังไม่กล้าให้ความมั่นใจว่าจะสามารถยื้อชีวิตเขาไว้ได้ไหม บอกเพียงแต่จะทำให้สุดความสามารถเท่านั้น เพราะนอกจากแผลใหญ่ลากยาว ตั้งแต่ไหปลาร้าถึงหน้าท้องจะหนักแล้ว อวัยวะภายในหลายแห่งยังบอบช้ำหนักที่สามารถมาถึงมือหมอได้ โดยที่ไม่ขาดใจตายระหว่างทาง ก็นับว่าปาฏิหาริย์อย่างไม่น่าเชื่อ อีกอย่างด้วยอาการบาดเจ็บที่ก้าวข้ามขั้นตรีทูตไปไกล ต่อให้เป็นโรงพยาบาลไหนๆ ก็ให้คำตอบได้ไม่ต่างกัน นอกจากเครื่องมือแพทย์ที่ล้ำสมัย และแพทย์ใหญ่มากฝีมือแล้ว ยังต้องอาศัยกำลังใจอันแข็งแกร่งของคนป่วย ที่จะหนีให้ห่างจากประตูนรกด้วยตัวเองอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งอย่างหลังนี้เห็นทีหมวดสาครจะมีมันน้อยเหลือเกิน ทั้งหมอและพยาบาลวิ่งเข้าวิ่งออกห้องผ่าตัดกันให้เป็นว่าเล่น ประเดี๋ยวเลือดไม่พอ ประเดี๋ยวความดันตก เล่นเอาสองผู้รอคำตอบด้วยความหวัง ผุดลุกผุดนั่งใจไม่สงบตามไปด้วยเช่นเดียวกัน ยิ่งคำพูดจากใจจริงที่หมอบอกตรงๆว่า อย่างไรก็ให้ทำใจเผื่อเอาไว้บ้างนั่นอีก หรือนี่จะถึงเวลาของอวสานสุดท้ายที่เบื้องบนมอบให้ทหารกล้าอย่างหมวดสาครกันแน่เล่า ท่าไม่ดีแล้วล่ะผู้กอง ไอ้หมวดหัวหยองเนี่ยเห็นจะทิ้งพวกเราไปเสียแล้วล่ะ จ่าสุพจน์ว่าเรียกขานผู้ป่วยด้วยชื่อที่ถือวิสาสะตั้งให้ โดยนำเอาอัตลักษณ์ของอีกฝ่ายมาเป็นเชื้อ จังหวะนั้นเอง ทหารหญิงนายหนึ่งหน้าตาสวย ผิวขาว อยู่ในชุดครึ่งท่อน เดินเข้ามา หยุดยืนชายตามองทั้งคู่แวบหนึ่ง ถอนใจและเปรยเบาๆ พามาส่งแล้ว รีบเข้าไปเสียสิ ชักช้าเดี๋ยวไม่ทันเวลาจะยุ่งเอานะ แรกทีเดียวผู้กองสามารถนึกฉงนใจว่าทหารนายนี้เป็นใคร สังกัดหน่วยไหนกองร้อยใด เพราะตามชายแดนทุกกองร้อยที่ประจำการล้วนมีทหารหญิงทั้งสิ้น ที่สำคัญไอ้ที่บอกว่ามาส่งแล้วนะ อย่าช้าเดี๋ยวไม่ทันการทันเวลานั้น หมายถึงใครและสิ่งใด กำลังที่จะเอ่ยถามออกไปนั่นเอง เงาวูบไหวของใครคนหนึ่งเกิดปรากฏขึ้นและผ่านหน้าไปพร้อมลมเย็นเฉียบที่เปลี่ยนบรรยากาศให้แต่แรกก็อึดอัดอยู่แล้วให้หนักหน่วงขึ้นไปอีก ผู้กองสามารถถึงกับผงะถอยหลังใช้ผนังเป็นเครื่องพยุงไม่ให้ล้ม เพราะเงาวูบไหวที่อยู่ๆก็ปรากฏขึ้นนั้นไม่ใช่ใคร หมวดสาครนั่นเอง เขาเดินทะลุประตูห้องผ่าตัดเข้าไปดื้อๆ พร้อมๆกับที่ความเย็นยะเยือกหนาว ซึ่งปกคลุมบริเวณนั้นละลายหายไปแทบจะในทันทีเช่นเดียวกัน ทหารหญิงนายนั้นถอนใจด้วยความโล่ง ปานว่าภารกิจแสนสำคัญแต่น่ารำคาญนี้เสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นหล่อนก็หันหลังกลับค่อมศีรษะให้ผู้กองสามารถนิดหนึ่ง แล้วจึงเดินจากไป กำลังที่เขาจะเรียก ประตูห้องผ่าตัดพลันเปิดออกเสียก่อน พร้อมหนึ่งในทีมแพทย์ออกมาแจ้งความคืบหน้าการรักษาหมวดสาคร รอดพ้นจากความตาย กลายเป็นผี แล้วอย่างฉิวเฉียดน่าอัศจรรย์ ทว่าอย่างไรก็ต้องให้นอนดูอาการในห้องผู้พักฟื้นวิกฤตไปก่อน และแน่นอนว่าห้ามเยี่ยมทุกกรณี จนกว่าอาการจะดีขึ้น จนสามารถย้ายไปพักฟื้นในห้องพักผู้ป่วยต่อไปได้ ผู้กองสามารถและจ่าสุพจน์เหลียวมองหน้ากันด้วยความอัศจรรย์ใจ ทั้งที่ก่อนหน้านี้หมอเพิ่งบอกว่าให้ทำใจเผื่อเอาไว้ไม่ใช่หรือ แล้วอยู่ๆอาการของหมวดสาครกลับพ้นวิกฤตขีดอันตรายเป็นไปได้อย่างไรกัน ไม่ใช่ไม่ดีใจ หากแต่ความสับสนฉงนมันมีมากกว่าก็เท่านั้น และต่างก็คิดไปในแบบเดียวกันว่าทหารหญิงนายนั้นนั่นแหละที่เป็นผู้พาวิญญาณของหมวดสาครกลับมาส่งยังร่างก่อนจะสิ้นลมหายใจ สิ่งที่ควรทำก็คือมอบคำขอบคุณจากใจจริงนั่นแหละเหมาะที่สุด แต่หล่อนเป็นใครกันเล่า ประจำอยู่กองร้อยไหน เหตุใดทั้งคู่ไม่เคยเห็นหน้า ตามวิสัยชายชาตรี ลองมีทหารหญิง ที่ทั้งรูปร่างหน้าตาจัดว่าดีกรีไม่แพ้นางเอกละคร มีหรือจะไม่ให้ความสนใจ แต่นี่ทั้งคู่จำได้ ไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อนเลยสักครั้ง และยังมั่นใจในข้อนั้นเป็นที่สุด
รออยู่ตรงนี้ก่อนนะจา เดี๋ยวมา
ผู้กองสามารถบอกสั้นๆ ครั้นแล้วจึงเร่งสาวเท้าตามหาทหารหญิงนายนั้นไปทันที ทว่าก็ต้องพบกับความลึกลับชวนแปลกใจเข้าไปอีกครั้ง รู้อยู่ว่าอาชีพนักรบนี้ทำสิ่งใดก็ต้องคล่องแคล่วปราดเปรียว แต่นี่มันจะไม่เร็วไปหน่อยหรือ ทั้งที่เขาแทบจะเปลี่ยนเป็นวิ่งตามแล้ว แต่ยังทันเห็นเพียงแผ่นหลังของทหารหญิงนายนั้นแวบหายไปตามมุมเลี้ยวของโถงทางเดินเท่านั้น แล้วที่สุดหล่อนก็หายไป เมื่อตามมาถึงโถงกว้าง ซึ่งเป็นสถานที่รวมทั้งช่องจ่ายยาชำระเงิน และติดต่อทำประวัติก่อนนำส่งสู่การรักษา ผู้กองสามารถเหลียวหน้าเหลียวหลัง พยายามใช้ความสามารถของสายตา อันเฉียบคม มองหาแต่ก็ไม่พบ
อะไรกันวะ ไวอย่างกับผี
เขาสบถกับตนเอง ตามฉันมาทำไมคะผู้กอง ทันทีนั้นก็มีอันสะดุ้งโหยง เมื่อมีเสียงทักถามมาจากทางด้านหลัง แต่แล้วเมื่อหันกลับไปก็พบเพียงความว่างโล่งโหลงเหลงของโถงกลางโรงพยาบาลยามค่ำคืนเท่านั้น แต่แล้วอีกครั้งเมื่อเขาหันกลับมาก็พบว่าทหารหญิงคนสวยยืนอยู่เบื้องหน้าในระยะไม่ไกลแต่ก็ไม่ประชิด กลิ่นแชมพูและน้ำหอมอ่อนๆยังพอโชยมาพอให้นาสิกได้สัมผัสอยู่บ้าง ตกลงตามฉันมามีเรื่องอะไรเหรอคะผู้กองสามารถ หล่อนถามย้ำอีกครั้งด้วยประโยคเดิม ดวงตาคู่งามฉายแววความเจ้าเล่ห์น่าค้นหา ทว่าก็บอกชัดว่าไม่ง่ายไม่โง่
เออเออ เมื่อครู่ บ้าจริง เห็นที่ผมจะเสียสติไปแล้วที่คิดว่า
ค่ะ เมื่อครู่น่ะ ฉันพาวิญญาณของหมวดสาครไปส่งเอง บังเอิญพบเขาเดินไปเดินมา หาทางเข้าร่างไม่เจอ จึงช่วยในฐานะเพื่อนร่วมกองทัพ แปลกตรงไหนเหรอคะ
ไม่แปลกก็บ้าแล้ว
ผู้กองสามารถครวญ มีใครที่ไหนเล่านำทางวิญญาณคนตายเข้าร่างเป็นปกติ ที่ทำได้เห็นจะมีแต่หมอผี ซึ่งก็มีแต่ในเรื่องเล่าเท่านั้น หรือนิยายเท่านั้นเอง แล้วมีอะไรหรือเปล่าล่ะคะผู้กอง จังหวะนั้นมีทหารหญิงอีกสองคนเดินเข้ามา เป็นอีกครั้งที่ผู้กองสามารถประหลาดใจจนต้องนวดทั้งขมับและเปลือกตา เมื่อทิศทางที่ทั้งคู่เดินมานั้นอยู่ในระยะสายตามองเห็นได้ชัดเจน แต่มันราวกับว่าอยู่ๆทหารหญิงก็โผล่มาจากอีกมิติหนึ่งเสียอย่างนั้น มีอะไร ทหารหญิงคนแรกกล่าว ครั้นแล้วจึงผายมือให้สองผู้มาใหม่แสดงความเคารพต่อทหารชั้นยศใหญ่กว่าเสีย นี่คือผู้กองสามารถ มัวยืนเฉยอยู่ทำไมกัน กฎของกองทัพจะอยู่ที่ไหนก็ต้องให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่เอาไว้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ หนึ่งในทหารหญิงผู้มาใหม่กล่าวพร้อมกับตวัดมือขึ้นทำท่าวันทยาหัตถ์ อีกนายหนึ่งเองก็ทำตามเช่นเดียวกัน ผู้กองสามารถวันทยาหัตถ์รับตามระเบียบ บอกไปว่าเรื่องชั้นยศตนไม่เคร่ง เมื่ออยู่ด้านนอกที่ทำการ ไม่ต้องเรียกธงเรียกท่านใดๆก็ได้ อีกอย่างตอนนี้มีเรื่องสำคัญกว่านั้นที่ต้องห่วง เมื่อครู่ที่บอกว่านำพาวิญญาณหมวดสาครกลับเข้าร่าง นั้นหมายความว่าอย่างไร และหล่อนเป็นใคร มาจากกองร้อยไหน เหตุใดตนไม่เคยเห็นหน้า อ๋อ ขออภัยที่เสียมารยาทนะคะ ดิฉันร้อยเอกตีรี นี่ร้อยตรีดารา ส่วนนั่นร้อยตรีสิริน เพิ่งย้ายมาประจำการเมื่อวานนี้ จึงยังไม่ได้พบกัน แต่อีกไม่นานน่ะคงได้ร่วมงานกันแน่นอนค่ะ คาดว่าคำสั่งผู้กองคงได้รับภายหลัง ผู้กองทหารหญิงนามว่าตีรี กล่าวฉะฉานชัดถ้อยชัดคำ ผู้กองสามารถพยักหน้ารับ ทำท่าจะถามถึงเรื่องอื่นที่ค้างคาใจ ส่วนเรื่องที่ฉันบอกเกี่ยวกับหมวดสาครก็ตามนั้นเลยนะคะ ฉันพบเขาต้องการความช่วยเหลือ จึงพามาส่งเท่านั้น บังเอิญมีความสามารถด้านนี้นิดหน่อยนะคะ มีอะไรจะถามอีกไหมล่ะคะ พอดีมีธุระสำคัญรออยู่
อ๋อครับ ไม่มีแล้วล่ะผู้กอง
ตีรีค่ะ หล่อนตอบ ยิ้มให้เล็กน้อย พร้อมค่อมศีรษะอีกครั้ง ก่อนจะพากันจากไป ทำนองเดียวกันกับตอนปรากฏตัวรวดเร็ว ง่ายๆ ไม่มีปี่มีขลุ่ย ตัวของผู้กองสามารถเอง ยังยืนสับสนอยู่ครู่หนึ่ง ครั้นเมื่อรู้ตัวก็สายไปเสียแล้ว สามทหารหญิง ผู้กองตีรี หมวดดารา และหมวดสิริน หายไปเสียแล้ว
พิกลจริง เอาเถอะ เดี๋ยวก็คงได้พบกันอย่างว่า ถึงตอนนั้นค่อยถามให้ละเอียดอีกทีก็แล้วกัน
เขาเปรยกับตัวเอง แล้วจึงเร่งสาวเท้ากลับไปยังห้องผ่าตัดที่จ่าสุพจน์รออยู่ต่อไป ตลอดทางเดินกลับหลายครั้งที่ต้องเหลียวหลัง เพราะรู้สึกเสียวต้นคอวาบวาบ ราวกับถูกจ้องโดยสายตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตที่ไม่อาจจะระบุที่มาได้อย่างชัดเจน ทว่าหันไปครั้งใด รอบกายก็มีเพียงผนังโถงทางเดิน ความว่างเปล่าของช่วงกลางดึก สุมทุมพุ่มประดับตามทางเดินเท่านั้น ไม่มีมนุษย์คนใดโผล่แพลมใบหน้าหรือส่วนใดของร่างกายให้เห็นเลยแม้แต่น้อย จะมีก็เพียงทหารที่เดินเพ่นพ่านพอบางตา เพราะเป็นโรงพยาบาลที่ขึ้นตรงการรักษากับทางกองทัพนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก กระทั่งถึงหน้าห้องผ่าตัดนั่นล่ะ แรงกดดันอันน่าอึดอัด จึงหายไป ในเมื่อหมวดสาครอยู่ในสถานะผู้ป่วยห้ามเยี่ยม ทั้งคู่จึงทำอะไรไม่ได้ นอกจากกลับค่ายเพื่อพักผ่อน ทว่าใจมันร้อนความรู้สึกมันรน จนไม่รู้สึกล้า ที่สุดจึงตกลงกันว่าจะตรงไปบ้านปางคองน้อยกันในเวลานั้นเลย ค่อยๆขับคงถึงเอาตอนตะวันขึ้นพอดี ผู้กองสามารถมีเรื่องอยากจะถามจากพรานหมอก อดีตทหารอาสาเป็นภูเขาโลกา ทางด้านจ่าสุพจน์เองก็อยากจะพบหน้าผู้มีพระคุณเช่นเดียวกัน ระยะทางจากตัวจังหวัดถึงบ้านปากคลองน้อยรวมห้าสิบกิโล ซึ่งช่วงแรกยังมีบ้านเรือนและชุมชนให้เห็นบ้างปะปราย ต่อเมื่อล่วงเข้ายี่สิบกิโลสุดท้าย จึงค่อยเป็นป่าและเขาที่ถนนตัดผ่าน ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูหนาว แต่ทั่วอาณาบริเวณกลับปกคลุมด้วยม่านหมอก ซ้ำอากาศด้านนอกยังเย็นจัดจนกระจกจับฝ้า จ่าสุพจน์ทำหน้าที่เป็นพลขับจำต้องชะลอรถแล่นช้าลงเหลือเพียงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่เกินนั้น และทำท่าจะลดความเร็วลงเรื่อยๆ ด้วยความหนาของหมอกที่จัดขึ้นแทบนับได้เป็นวินาที
อะไรวะ อยู่ดีๆก็มีหมอก เฮ้อผู้กอง ผมว่ามันไม่เข้าท่าเสียแล้วล่ะ หมอกนี่เหมือนเมื่อตอนนั้นไม่มีผิด ตอนนั้น ตอนนั้นตอนไหนเล่าจา
ผู้กองสามารถถาม จ่าสุพจน์กระทืบเบรกห้ามล้อจนรถไถลไปกับพื้นถนนครืดสนั่น ยังไม่ทันถามเชิงตำหนิ แรงกระแทกจากด้านนอกก็เล่นเอาสะดุ้งใจหาย ทั้งที่พาหนะของพวกตนเป็นรถยนต์สี่ประตูคันใหญ่ แต่อะไรบางอย่างที่กระแทกเข้ามานั้นกลับมีเรี่ยวแรงมหาศาล สามารถยกรถให้เอียงวูบ สองล้อลอยจากพื้นค้างตึงอยู่แบบนั้นชั่วอึดใจใหญ่ ก่อนที่จะทิ้งโครมสนั่นสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งห้องโดยสาร กระจกข้างสองฝั่งแตกกระจาย
ช้างหรือ หรือว่าเป็นกระทิงใหญ่ หรือควายป่า
ผู้กองสามารถคิดได้แต่สัตว์ใหญ่เหล่านี้ ทว่าไฟหน้าที่กระพริบถี่ทำท่าจะดับสาดทับร่างกำยำสูงโย่งเบื้องหน้าให้เห็นนั่นแหละ ถึงกับสำลักน้ำลาย มือไม้เย็นเฉียบในทันที ไม่ผิดแน่ รูปร่างของมันบอกชัดว่าเป็นสมิงตัวนั้นแน่นอน
ไอ้เวรเอ้ย อะไรของมันวะ
ผู้กองสามารถขบกรามคำรามลั่น พยายามปลดปืนสั้นจากซองหนังข้างเอว แล้วก็ให้ตำหนิตนเองเป็นการใหญ่ ที่ชะล่าใจไม่รู้จักปลดซองออกมาก่อนขึ้นรถ นอกจากจะเกะกะติดขัดในการนั่งแล้ว ยังไม่สะดวกเมื่อยามต้องนำออกมาใช้งานอีกด้วย จ่าสุพจน์ตั้งสติได้ก็ปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยเอี้ยวตัวไปยังเบาะหลัง พยายามคว้าเอาปืนที่วางนิ่ง ซึ่งร่วงลงไปกองด้านล่างที่วางเท้า แล้วก็ต้องตะโกนลั่นว่ามันไม่ได้มีตัวเดียวครับผู้กอง ด้านหลังอีกตัวหนึ่ง ไม่ทันขาดคำ รถทั้งคันพลันมีอันโยกไหวหน้ายกอีกครั้ง เมื่อไอตัวที่อยู่ด้านหลังนั้น กระโจนขึ้นเหยียบกระบะท้าย และตามด้วยอีกโครมใหญ่ เมื่อมีอีกตัวพุ่งชนฝั่งคนขับ พร้อมกับงัดเสียวรถพลิกตะแคง จ่าสุพจน์กระเด็นหลุดออกจากที่นั่งเนื่องจากไม่มีสายรั้ง กองรวมกับผู้กองสามารถอัดกันอยู่แบบนั้นอย่างน่าทุเรศ เวรแล้วเวรเอ้ยเวรจริงๆ นั่นแหละที่ทั้งคู่สบถลั่นระงมรถ กระจกหน้ารถแตกละเอียดเมื่อสมิงร้ายกระซวกมือที่แสนอันตรายของมันเข้ามาคว้าได้ร่างของจ่าสุพจน์แล้วก็กระชากเขาออกไปผู้กองสามารถใจหายวาบกระชากปืนสั้นซึ่งยามนี้เอาออกมาใช้งานได้โดยสะดวกแล้วเล็งและยิงใส่ในองศาและท่าทางที่ไม่อำนวย เขาเหนี่ยวไกใส่กระสุนกระทั่งหมดซองแล้วก็ลงเอยอีรอบเดิมคือสมิงร้ายที่หันข้างให้ไม่สะทกสะท้านมันยังชำเลืองมองเขาแวบหนึ่งปานจะบอกว่าดูเอาไว้เสียให้เต็มตาไอ้จ่าเนี่ยต้องตายโดยที่มึงไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ไอ้ผู้กองกระจอกกรงเล็บที่แต่เดิมก็ว่าแหลมคมอยู่แล้วค่อยๆงอกยาวขึ้นมาทีละน้อยแต่แล้วมันจงใจจะกระซวกใส่จ่าสุพจน์แล้วลากออกมาทั้งยวงอย่างไม่ต้องสงสัยผู้กองสามารถคำรามลั่นร้องห้ามจนเสียงแหบเสียงแห้งแต่ไม่เป็นผล มันเงื้อขึ้นสุดแขนแล้วกระซวกสุดแรงได้ยินชัดถนัดหู ทว่าแทนที่จะเห็นร่างของจ่าสุพจน์ถูกแทงทะลุจนตัวงอกลับเป็นสมิงตัวนั้นนั่นแหละที่กระเด็นไปอีกทางเพราะถูกชกเต็มแรงจนแขนบอบบางของใครคนหนึ่งผู้กองทหารไม่อยากจะเชื่อสายตานั่นหมวดดาราทหารติดตามของผู้กองสาวตีรีไม่ใช่หรือและยังหมวดสิรินอีกคนที่พุ่งเข้ารับตัวจ่าสุพจน์แล้วอุ้มเขาเอาไว้ก่อนร่วงลงถึงพื้นหล่อนทั้งคู่มาที่นี่ได้อย่างไรแต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับว่าไปเอาความกล้าและเก่งกาจมาจากไหนจึงสามารถชกเสือสมิงร้ายปลิวไปได้ในหมัดเดียวไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมคะท่านเฮ้ยผู้กองสามารถสะดุ้งโหยงสะบัดลั่นด้วยอารามตกใจ เมื่อช่องด้านบนซึ่งเป็นหน้าต่างฝั่งคนขับที่กระจกแตกปรากฏมีทหารหญิงอีกนายถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงใครอีกเล่ายังไม่ทันได้ตอบร่างกำยำใหญ่ของสมิงร้ายก็โผล่พรวดขึ้นด้านหลังหล่อนและทำท่าจะโจมตีโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ ระวัง ผู้กองทหารร้องเตือนทหารหญิงไม่มีอาการตื่นตกใจซ้ำยังแสดงความสามารถที่เหนือกว่าทหารทุกนายที่เขาเคยเจอกระตุกปืนพกออกจากซองยิงใส่ปีศาจสมิงในท่ารอดใต้แขนกระสุนพุ่งปะทะอีกฝ่ายในมุมเสยเล่นเอาเสียหลักหล่อนไม่ได้ชักสีหน้าให้เห็นอาการตระหนกเลยจนนิดเดียวได้ซ้ำไปต้องฝึกหนักขนาดไหนกันจึงจะทำได้แบบนี้ไม่สิมนุษย์ที่ทำได้ในโลกนี้มีด้วยหรือเขาคิด เสียงปืนแผดลั่นสนั่นก้องไปทั่วทั้งบริเวณ ภาพที่ผู้กองสามารถเห็นเท่าที่มุมบดบังจะเอื้ออำนวย นอกจากสามทหารหญิงแล้ว ยังมีคนอื่นๆอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพศเดียวกัน ทว่าแต่ละคนแต่ละนายกลับมีท่าทางขัดแย้งกับเพศสภาพจนน่าตกใจ สมิงร้ายซึ่งชัดเจนแล้วว่าไม่ได้มีตัวเดียว แต่ยังระบุจำนวนไม่ได้ ถูกไล่ให้หนีหายไปพร้อมกับหมอกหนาที่ค่อยๆจางลงด้วยกระสุนปืนของพวกหล่อน นี่มันอะไรกันเล่า ทหารหญิงพวกนี้ไปเก่งกล้ามาจากไหน ที่ต่อกรด้วยนั้น สมิงร้ายที่เล่นงานหน่วยทหารใต้บังคับบัญชาของเขาเสียยับ แต่พวกหล่อนกลับไล่มันไปได้ง่ายๆ และไม่มีคนใดเลยจะแสดงอาการหวั่นเกรงให้เห็นด้วยซ้ำ เขาคลานออกจากรถในช่องเดียวกันกับจ่าสุพจน์ถูกกระชากตัวออกไป และนั่นเองจึงได้เห็นว่าบริเวณนั้นมีทหารหญิงยืนล้อมพร้อมอาวุธครบมืออยู่นับสิบ ด้านหลังบนถนนเส้นเดียวกันกับรถจิ๊บทหารสามคันจอดติดเครื่องคำรามกระหึ่มอยู่ ใครคนหนึ่งก้าวลงมา เป็นคนที่ผู้กองสามารถคุ้นหน้าและรู้จักในระดับหนึ่ง ซึ่งแทบจะเรียกว่าผิวเผิน ผู้กองสาวตีรีนั่นเอง หวุดหวิดไปนิดเดียวเองนะคะผู้กอง
คุณ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วอย่างพวกเธออีก นี่เป็นใครกันแน่
ก่อนอื่นเราไปจากที่นี่กันก่อนดีกว่าไหมคะ แม้พวกมันจะล่าถอย แต่ก็ไม่แน่ว่าจะกลับมาอีก มีเรื่องอะไรไว้คุยกันที่บ้านฉันก็แล้วกัน อีกอย่างดูแล้วจ่าคนนั้นคงเจ็บอยู่ไม่น้อย ผู้กองตีรีว่านั่นคงเป็นทางออกเดียวของเรื่องในยามนี้ ผู้กองสามารถและจ่าสุพจน์จำต้องไปกับคณะของผู้กองสาวอย่างเสียไม่ได้ และเมื่อแจ้งเจตจำนงแต่แรก พวกตนหมายใจจะไปที่ใด ผู้กองสาวก็มีจุดหมาย คือหมู่บ้านปากคลองน้อยที่เดียวกัน ช่างเป็นเรื่องบังเอิญอย่างไม่น่าเชื่อ ชั่วโมงต่อมา ณ บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งปลูกอยู่ห่างออกจากบ้านคนอื่นพอสมควร ที่นั่นจ่าสุพจน์ซึ่งหมดสติไประหว่างทาง ได้รับการรักษาด้วยวิธีแบบโบราณ กระดูกซี่โครงและขาที่หักจากการถูกกระชาก จะสมานกันได้แบบไร้รอยต่อ โดยรอเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น สมุนไพรหายากจะช่วยให้ทุกอาการบาดเจ็บและอ่อนล้าบรรเทาลงได้ ปานเทพโอสถมาโปรดเลยทีเดียว และบ้านหลังนั้นยังเป็นบ้านพักของผู้กองสาวตีรี ที่สำคัญหล่อนเป็นลูกสาวคนเดียวของผู้ที่จ่าสุพจน์และผู้กองสามารถอยากพบพรานหมอกนั่นเอง หมอที่รักษาจ่าสุพจน์หรือก็ไม่ใช่ใคร มารดาของหล่อนซึ่งเป็นชาวพม่านามว่าตารา ขณะที่นางรักษา กระท่อมที่ใช้สุมยาจะถูกปิดสนิททุกด้าน เสียงสวดคาถาพร้อมประคบยาแว่วมาไม่ขาดสาย
ดูท่าจะมีเรื่องค้างคาใจไม่น้อยทีเดียวนักคุณทหาร ตามมาหาผมถึงที่นี่เชียว อีกอย่างบังเอิญเหลือเชื่อเลยว่าจะรู้จักกับสุพจน์เขาด้วย
ช่างยียวนกวนประสาทเสียจริง ผู้กองสามารถคิด พรานหมอกหรือนายหมอกผู้นี้รู้อยู่แล้วแน่ๆว่าเขาสนิทสนมกับหมวดสาคร และต้องวางแผนเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว อีกเช่นเดียวกันว่าเขาจะต้องพาจ่าสุพจน์หนึ่งในคนที่ติดค้างบุญคุณตนมาหา แต่มันน่าสงสัยตรงที่ว่าเหตุใดเมื่อครั้งพบหน้าหมวดสาครก่อนหน้านี้ เจ้าตัวจึงไม่แสดงออก ต้องให้เขารู้จากปากจ่าสุพจน์เสียอย่างนั้น ใจอยากจะถาม อยากให้เล่าทุกอย่าง โดยไม่ปิดบัง แต่ดูแล้วคงไม่ง่ายนัก ความเจ้าเล่ห์ของนายหมอก มันบอกชัดผ่านสีหน้าและแววตา
แล้วนี่ลูกไปรู้จักกับผู้กองเขาได้ยังไง
คราวนี้นายหมอกหันไปถามกับลูกสาว หล่อนปลายตามองผู้กองสามารถยิ้มมุมปากเล็กน้อย และเล่าถึงสถานการณ์ที่ผ่านพบกันถึงสองครั้งสองคราว แรกทีเดียวนายหมอกเพียงพยักหน้า แต่แล้วก็เปลี่ยนเป็นหัวเราะร่วน พูดแต่บังเอิญเสียจริง บังเอิญเหลือเกินซ้ำไปซ้ำมา
แล้วตกลงมันยังไงกันแน่ ผมไม่คิดว่ามันน่ะจะบังเอิญหรอกนะ ที่จู่ๆก็ถูกไอ้พวกสมิงนั่นโจมตี และยังเป็นตอนที่พวกคุณกำลังเดินทางกลับมาที่นี่พอดีอีกต่างหาก
ค่ะ ฉันขอพูดตามตรงเลยก็แล้วกัน ฉันใช้คุณเป็นเหยื่อล่อให้มันออกมา แต่ก็ไม่คิดว่าที่ไล่ล่าคุณในคืนนี้จะเป็นแค่บริวาร ต้นขั้วยังซุกหัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง ผู้กองสาวตอบ แม้จะยอมรับโดยดุษฎีว่าหล่อนมีความงามเป็นอาวุธร้าย แต่ก็ต้องยอมรับเจือหมั่นไส้อีกเช่นเดียวกันว่าหล่อนเจ้าเล่ห์ได้พ่อ
ใช้ผมเป็นตัวล่อ
ผู้กองสามารถทวนคำ
แล้วมั่นใจได้ยังไงว่ามันจะได้ผล ทำไมพวกมันต้องตามล่าผม
เรื่องที่มันตามล่าคุณฉันยังไม่รู้ แต่อีกไม่นานต้องรู้แน่ ส่วนที่ว่ามั่นใจได้ยังไง ก็เพราะฉันน่ะลอบสังเกตตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแล้ว มันส่งสมุนแอบตามดูคุณอยู่ไม่ห่าง และหลายครั้งเหลือเกิน ที่มันจะโจมตีคุณ ติดที่แต่คุณน่ะประสาทไวรู้ตัวก่อนก็เท่านั้น ผู้กองทหารพยายามทบทวนความทรงจำตามที่ตีรีผู้กองสาวบอก เมื่อใดกันที่สมุนสมิงปีศาจตามดูตน เมื่อใดกันที่มันตั้งใจจะโจมตีแต่ไม่สำเร็จ เท่าที่จำได้ ก็มีแต่อาการเย็นต้นคอเย็นหลังเย็นไหล่วาบวาบจนต้องเหลียวมองเท่านั้น และทุกครั้งที่หันไป ก็มีแต่ทหารเดินไปมาสองสามนาย ต่างว่ามีใครหรือตัวอะไรทำลับๆล่อๆ มีหรือที่ทหารพวกนั้นจะไม่เห็น และมีหรือที่จะไม่เอะอะตามวิสัย นอกเสียจากว่า
ทหารพวกนั้น
ค่ะ ถูกต้อง ทหารที่คุณเห็นน่ะ คือสมุนของมัน ในเมื่อรู้แบบนี้แล้ว ฉันก็ขอบอกอีกอย่าง โดยไม่ปิดบังเลยก็แล้วกันนะ ในค่ายน่ะมีพวกมันแฝงตัวอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เพียงแต่คุณและคนอื่นๆ มองไม่ออกก็เท่านั้น
อะไรนะ นี่ที่พูดถึงอยู่มันปีศาจนะ ไม่ใช่อาการป่วยที่จะแฝงเชื้อแพร่กระจายไปทั่วแบบนี้
มันก็ไม่ต่างกันนั่นละค่ะ สมิงที่กลายร่างจากเสือเป็นคนและคนเป็นเสือนั้น มันแค่เรื่องเล่าปรัมปราเท่านั้น ไอตัวที่เรากำลังเจออยู่เนี่ย มีต้นตอคล้ายๆกับมนุษย์หมาป่าของต่างชาตินั่นแหละ กัดแล้วก็แพร่เชื้อผ่านน้ำลาย มันจะเลือกเหยื่อเอาเฉพาะที่จิตใจเข้มแข็งเท่านั้น และส่วนใหญ่ก็คือคนที่รอดจากการถูกมันทำร้าย ไม่ตายทั้งที่ไม่มีใครรอดนั่นหรอก
เฮ้ย
นายหมอกถอนใจ ผู้กองสาวหันควับ ชิงพูดดักก่อนที่บิดาจะทันว่าอย่างไรออกมา ฉันบอกพ่อแล้วว่าสมิงนี้กับสมิงที่พ่อเคยปราบมันต่างกัน เรื่องนี้ให้ฉันและก็หน่วยนารีพิฆาตเป็นคนจัดการเอง
นารีพิฆาต
ผู้กองสามารถทวนคำ ผู้กองสาวพยักหน้า บอกว่าตนและทหารหญิงทุกคนที่เห็นอยู่นี้ คือหน่วยนารีพิฆาต หน่วยรบพิเศษที่ขึ้นตรงกับกระทรวงต่อต้านอำนาจลึกลับ กระทรวงที่ผู้ไม่เกี่ยวข้องไม่มีทางรู้ว่ามีอยู่จริง